สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ที่กำลังติดตามหนุ่มกัมพูชาอยู่นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับผม วันนี้ก็หนุ่มกัมพูชาก็นำสูตรหวยลาวมาแบ่งปันกันให้เพื่อนๆ นะครับ ได้จับได้เก็งกันดูนะครับ นี่ก็สถิติสูตรนะครับ ที่ผ่านมานะครับ สามงวดก็เข้าทุกงวดนะครับผม สามงวดนะครับ ชุดเด่นชุดวิ่งก็เข้าทุกงวดนะครับผม นี่ก็งวดวันที่ 29 นี้นะครับ 12/64 นะครับ ก็ในสูตรก็มีประมาณนี้นะครับ ครับผม หนุ่มกัมพูชาก็ให้เด่นที่ 942 นะครับผม 942 นะครับ เป็นเลขเด่นเลขวิ่งนะครับผม ครับผม นี่ก็สถิตินะครับ งวดที่ผ่านๆ มานะครับ งวดวันที่ 24 นะครับ เลขเด่นวิ่งก็เข้า 4 กับ 8 นะครับผม ครับ งวดล่าสุดนี้ก็เข้าเลขเด่นนะครับ 7 นะครับ จับคู่ก็เข้า 70 นะครับผม ครับ นี่ก็ของวันที่ 29 ธันวา 64 นะครับ หนุ่มกัมพูชาก็ได้ทำมาแล้วนะครับ ก็มาดูกันเลยครับผม ครับ สูตรเด่นวิ่งนะครับ งวดนี้ก็เด่นวิ่งนะครับ 4 กับ 2 รอง 9 นะครับ ครับ ชุด สน. นะครับ 4 2 9 นะครับ สน. บนล่างนะครับผม ครับ ชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวก็มี 2 4 9 8 42 เบิ้ลห้ามก็ 9 4 9 ครับ มีแค่นี้นะครับ ชุดสามตัวนะครับ จับเยอะก็ไม่ค่อยเข้านะครับ ไม่เคยเข้าเลยครับ ชุดสามตัวนะครับ ก็มาดูชุดสองตัวกันนะครับ 4 ครับ ชุดสองตัวก็ 12 ชุดเหมือนเดิมนะครับ 23 นะครับ ตรงนี้ 23 28 ครับ ชุดสามตัวถ้าชอบก็ตัดเลนสองตัวด้วยนะครับ สองตัว สามตัวนะครับ ตัดเลนสองตัวด้วยถ้าชอบ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยครับผม ครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ แนวทางสูตรนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม ครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยทุกๆ ท่านด้วยนะครับผม เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ครับผม ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ